วิดีโอนี้นะคะ ความเป็นคุณที่ไม่ต้องฝืนค่ะ คุณมีพลังงานแบบไหนเนาะ ความเป็นคุณที่ไม่ต้องฝืน ความเป็นคุณที่ไม่ต้องฝืน คุณน่าจะเป็นคนที่ถ้าเกิดแบบ ภาวนาหรือว่า เป็นช่วงที่เหมือนโฟกัส ดึงดูดอะไรก็ตามอยากได้อะไรต้องได้ นะคะ คือเป็นคนที่เหมือนใจจะจดจ่ออยู่กับสิ่งนั้นจนกว่าจะสำเร็จอะนะคะ เพราะนั้นเป็นพลังงานที่เข้มข้นอย่างมาก พลังงานที่อยากได้อันเนี้ย อยากคว้าอันนี้มาให้ได้ จะต้องได้ คือเป็นพลังงานที่จะต้องได้ เป็นพลังงานที่เหมือนละเอียดด้วยนะคะ ละเอียด จดจ่อ คือลงมือทำก็ส่วนลงมือทำ ส่วนภาวนาในใจอีกก็ภาวนาอย่างมาก เหมือนงานของคนที่คือคุณมีอารมณ์ความเศร้าอะเนาะ อารมณ์เซนซิทีฟ ที่มองว่าคุณน่าจะเป็นคนรับรู้ความรู้สึกได้ง่ายนะคะ ไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับคุณ หรืออาจจะแบบ เรื่องราวเกี่ยวกับคนอื่นนะคะ ดูซีรีส์ดูหนัง หรือว่าดูอะไรที่มันเหมือนสะกิดใจ คุณก็สามารถจะร้องไห้หรือรู้สึกเศร้าไปกับสิ่งเหล่านั้น คือเหมือนเป็นพลังงานที่ละเอียด เป็นคนที่รับรู้พลังงานต่างๆได้ดีอะนะคะ รับรู้ความรู้สึกอารมณ์ต่างๆของผู้อื่น ของสิ่งรอบตัวได้เป็นอย่างดีนะคะ อย่างไรก็ตามคุณมีพลังงานที่ฉลาดนะ มองว่าคุณรู้ว่าอะไรที่จะคุ้มค่าหรือไม่คุ้มค่านะคะ ซึ่งเชื่อว่าต่อให้สิ่งที่คุณอาจจะแบบเสียไปแล้วผู้คนมองว่านั่นดูเสียเปรียบนะ คุณทำไมถึงปล่อยไปแบบนั้น ซึ่งมองว่าคุณจริงๆแล้วคุณรู้ว่าอะไรเป็นยังไง เพราะเห็นถึงพลังงาน ของคนที่มีความฉลาด พลังงานของคนที่รู้อะค่ะว่าสถานการณ์ไหนควรจะทำอย่างไรนะคะ หรือว่าควรเลือกเส้นทางไหนที่อาจจะเหมือนนำพาคุณนะคะไปสู่เป้าหมาย หรือว่าควรเลือกเส้นทางไหนที่มันจะคุ้มค่ามากกว่านะคะ ซึ่งมองว่าในบางคนเนี่ยก็พร้อมที่จะลงทุนลงแรงนะ ถ้าคุณรู้สึกว่ามันคุ้มนะคะ รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ ทำเถอะ รับรองว่าจะได้บางอย่างกลับมานะคะ คือบางคนก็อาจจะเป็นแบบหัวการค้านะคะ หัวการค้านะคะ ชอบการลงทุน การค้าขาย การทำธุรกิจนะคะ คือจะคิดเรื่องเงินเงินทองทองอะนะคะ หาเงินเก่ง พลังงานของคนที่มองว่าคุณอาจจะเป็นคนที่เหมือน มองหาสิ่งที่เป็นรากฐานที่มั่นคงอะค่ะนะคะ คือทำอะไรก็ตามอะจะนึกหรือว่ายึดถือในเรื่องของความมั่นคงหรือว่าสิ่งที่จะให้ผลลัพธ์นะคะ ปลูกอะไรก็น่าจะเป็นคนมือดีอะค่ะ ก็คือปลูกอะไรก็ขึ้นดีอะนะคะ ได้ผลลัพธ์ผลตอบแทนที่ดี คือเห็นผลลัพธ์อะค่ะที่ตอบสนองกลับมาเนาะ เป็นไปในทิศทางที่ดี และในขณะเดียวกันเนี่ยมองว่าคุณนะคะน่าจะมีคนที่คอย support เนาะ ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมนะคะ ไม่ว่าคุณจะรับรู้หรือรู้ตัวหรือไม่ก็ตามนะคะ แต่มองเห็นถึงพลังงานของการ อุ้มชูคุณ พลังของการ support คุณนะคะ เพราะนั้นพลังงานเหล่านี้บางทีก็อาจจะเป็น รากฐานบางอย่าง หรือว่าเป็นพลังใจบางอย่างก็ได้ค่ะ ที่คุณมีให้กับตัวเองอะพร้อมที่จะยกตัวเอง พร้อมที่จะทำให้ตัวเองนั้นน่ะค่ะ เหมือนสามารถที่จะ ไขว่คว้าบางอย่างมาให้ได้อะคือเป็นพลังงานของการไขว่คว้า เพราะนั้นมองว่าต่อให้การได้รับการสนับสนุนคุณจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตามนะคะ แต่คุณมีพลังงานที่เหมือนคอย support นะคะ และอย่างที่บอกไปอะค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยคือพลังใจของคุณเนาะ ในการที่จะเหมือนทำให้ตัวเองอะค่ะ ไขว่คว้าหรือได้เป้าหมายที่คุณน่ะปรารถนาไว้อะค่ะ นะคะ พลังงานที่มองว่าคุณรู้จังหวะว่าเมื่อไหร่ควรพัก เมื่อไหร่ควรพอ คุณรู้จังหวะว่าอะไรควรที่จะไปต่อ คือเป็นลักษณะของการพักที่คุณจะเห็นว่า มันสามารถที่จะไปต่อได้ทุกเมื่อเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมอะค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นการหยุดนะคะ การพัก การเงียบ การหายไป หรือเมื่อเจอช่วงเวลาที่คุณอาจจะแบบล้มเหลว หมดไฟ หรือรู้สึกว่า มันไม่ได้เลย มันเป็นช่วงขาลงอะ คือเป็นพลังงานที่เหมือนให้คุณได้พักค่ะ เพื่อรอจังหวะที่เหมาะสม รอการเกิดใหม่อีกครั้ง รอการจุดติดเพื่อสว่างโชติช่วงใหม่อีกครั้งหนึ่ง เพราะนั้นคุณจะเห็นถึงพลังงานของคนที่ ต่อให้มีพลังงานหรือมีสิ่งที่อาจจะเข้ามาเป็นจังหวะทำให้ ต้องชะงักหรือยุติ คุณจะมีพลังงานของการ ติด หรือว่าพลังงานของการเกิดขึ้นมาใหม่อีกครั้งอย่างแน่นอน ซึ่งก็จะเป็นไปตามเวลาที่เหมาะสม ความเป็นคุณที่ไม่ต้องฝืนนะคะ ไม่ว่าสถานการณ์ใดจริงๆอะนะคะ คุณจะสามารถดึงให้ทุกอย่างกลับมาสู่สภาวะปกติได้นะคะ พลังงานหวานอมขมกลืนอะเนาะ คือด้วยความที่แบบเนี่ยแหละเข้าใจโลกนะคะ เผชิญโลกนี่มันคือชีวิตนะเนาะ ชีวิตที่แบบต้องเจออะไรที่หลากหลาย หลากรสชาตินะคะ หวานอมขมกลืน สิ่งที่เหมือนเป็นประสบการณ์ให้ได้เรียนรู้ แล้วก็เหมือน เป็นส่วนสำคัญเลยค่ะ ในการทำให้คุณนั้นมีความมุมานะพยายาม ซึ่งมองว่าคุณเป็นคนที่ทำงานหนักมาก พลังงานของคนที่แบบ สู้กัดฟันอะสู้ไม่ถอย สู้ตาย เหนื่อยแค่ไหนก็สู้จนกว่าจะบรรลุเป้าหมายนะคะ คือพลังงานที่เหมือนมันมีบาดแผลเนาะ บาดแผลความผิดพลาด ความรู้สึกผิดที่คุณจะเหมือนใช้เป็นบทเรียนหรือว่าใช้เป็นสิ่งที่เตือนใจคุณอยู่เสมอ และสิ่งเหล่านี้พอมันเตือนใจหรือว่ามันติดอยู่ในใจเนี่ย มันเลยทำให้คุณยิ่งมีแรงผลักดันนะคะ ในการที่แบบจะต้องเอาชนะหรือจะต้องทำให้ตัวเองอะค่ะหลุดพ้นจาก ข้อครหาหรือว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะที่มันอาจจะติดอยู่ในใจเนาะ เพราะนั้นก็เลยเหมือนเป็นแรงผลักดันนะคะในการที่จะ ทำให้คุณจะต้องก้าวไปต่อ ซึ่งในบางครั้งเนี่ยมันก็อาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยดีนักถ้ายึดติดจนเกินไปเนาะ ความผิดที่เหมือนเราอาจจะก้าวข้ามผ่านไม่ได้เนี่ย มันอาจจะฉุดรั้งหรือว่าบั่นทอนใจ แต่มองว่าคุณจะสามารถเอาชนะ ในส่วนที่บั่นทอนใจได้ แต่จะเปลี่ยนนะคะความรู้สึกนั้นเนาะเป็นสิ่งที่กระตุ้นนะคะให้คุณใช้ชีวิตอย่างมีสติและเข้าใจโลกมากขึ้นมากกว่า นะคะ พลังงานที่มองว่าคุณน่าจะมีเซนส์หรือว่าคุณน่าจะมีสัญชาตญาณบางอย่างที่แม่นหรือเป็นคนละเอียดนั่นแหละค่ะ ช่างสังเกตนะคะ ตาดูหูฟัง คือเหมือนเป็นคนที่ละเอียดรอบคอบนะคะ คือเหมือนรับรู้พลังงานจากคนอื่น ความรู้สึกจากคนอื่นได้เป็นอย่างดีนะคะ และคือเหมือนอาจจะสังเกตเห็นจุดที่บางครั้งผู้คนไม่ทันได้สังเกตหรือละเลยไป ไม่ว่าจะเป็นลักษณะท่าทางกิริยาแววตานะคะ การแสดงออกที่บางครั้งเนี่ยมันละเอียดมาก แต่คุณสามารถที่จะจับ คุณสามารถที่จะสังเกตเห็นสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้ รวมไปถึงพลังงานที่มองว่าด้วยความฉลาดนะคะ มองเห็นถึงความฉลาดช่างสังเกต เป็นคนที่เหมือนคาดเดาอะไรได้แม่นเนาะ แล้วก็น่าจะรู้อะค่ะว่า อะไรที่น่าหยิบจับมาทำมาทดลองอะแล้วก็ดูแล้วจะได้ผลดีนะคะ คือเหมือนเป็นคนที่รู้ว่าอะไรที่จะเหมาะกับการจะเป็นอย่างเช่น ธุรกิจในอนาคต หรือควรจะสร้างอะไรไว้ดีตั้งแต่ตอนนี้ เพื่อที่คุณจะได้มีสิ่งที่เหมือน เป็นเหมือนเป็นแผน B แผน C ให้กับตัวเองอะไรแบบนี้นะคะ